สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาป้อนอาหารนกกัน ก็คือขนมปัง นี่มันกำลังตอดกินอยู่นะคะ ดู ดู นกมันกินเยอะมาก จะหมดแล้ว พ่อมันกินแตะหม่องเก่าของมัน
มันจิก มันจ่อหูประตู มันสิจ่อป่องกิน มันสิจก คือยังจกกินโกนหม่องมันนุ่มๆ เห็นบ่
โอ้ย ให้มันตื่น
โอ้ เทียนทาง หนูยื่นขนมปังให้มันโพด หนูเอาขนมปังมาอีกจ้ะ มันสิ เออ เนี่ย เออ นั่นน่ะ